มาที่ข่าววของหนุ่มเพื่อนคณินกันบ้างหลายคนคิดถึงหนุ่มคนนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนเพิ่งจะได้รับรางวัล r i s i n g Star ์ดาราชายมาแรงจากละครที่วาซ่อนดาวในงานมายาอวอร์ด2020หรือว่ามายามหาชนประจำปี2563นะคะที่เพิ่งประกาศผลกันไปค่ะแล้วก็มีตัวแทนไปรับนะคะส่วนผลงานของหนุ่มเพื่อนตอนนี้ค่ะก็เพิ่งที่จะเปิดกล้องถ่ายทําละครเรื่องใหม่นะคะลัตตีลวงของค่ายดีวันทีวีค่ะและตัวข่าวบันเทิงของเราเองก็ไม่ พลาดนะคะ,คะไปเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทําคิวแรกมาให้ชมกันค่ะคิวแรกเนี่ยยกกองกันไปถ่ายทําที่จังหวัดปทุมธานีเป็นฉากย้อนอดีตสมัยวัยรุ่นของตัวละครทั้ง3คนค่ะก็คือพระนางเพงื่อนคณินชิปปี้ซิดินแล้วก็ยังมีน้องแคทต,ตินายาด้วยนะคะคือเขาไปถ่ายที่ปทุมแต่ว่าฉากนี้จะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ<อ>ความท้าทายของคิวแรกนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องของสาวแคทเลยเพราะเขาต้องพูดภาษาเหนือแคทเองเลยก็ต้องฝึกสำเนียงภาษาเหนือให้ได้นะคะส่วนเพื่อนแล้วก็ชิปปี้เอง ต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ใหม่เห็นไหมครับเพราะเขาย้อนอดีตไปวัยรุ่นเด็กๆใสๆค่ะเอาไปฟังเจ้าตัวเขาพูดกันค่ะเปิดกล้องวันแรกครับก็สนุกดีครับเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วทุกคนอยื่เหนืออยู่เหนือเหนือทุ่เทพมาหน่อยเราต้องมีการปรับข้างขนใช่ก็ก็ต้องก็ต้องห้าวขึ้นด้วยแต่ว่าก็ต้องมีความแบบ มีความจริตที่เป็นผู้หญิงที่แอบชอบเขาด้วยอะไรงเงี้ยดูเดือดมากครับเรื่องนี้ไม่ไม่แบบจะจะไม่ได้เห็นในแบบที่อาจจะผ่านมาเท่าไหร่พี่น้องต้องมาบอกเลยว่าแบบว่าขอให้แบบขอดิบๆิบวันนี้เลยผมไม่ติ่มนะครับพี่เพื่ก็เล่นสุขุมมาเป็นอาจารย์พอเรื่องนี้ก็ คนละเรื่องเลยค่ะจนใหญ่งงวันนี้จะเป็นแคทที่ที่พูดเหนื่อยเะหน่อยอะค่ะปีว่าตั๋วเลิกเป็นดีอะไรตนะั๋วเลิกเป็นดีไซน์เลิอกอะไรสักอย่างแล้วแหละจำบมนเ่ยแหละคะ่ะญาติต้องเป็นเหนือหมดเลย<อ>เพราะว่าทุกคำที่เราพูดในประโยคนึงไม่มีโทนไหนเหมือนกันสักทนเลยใช่ยากแล้วตีลวงนะครับก็เริ่มเปิดกล้องแล้วนะครับก็ฝากแฟนๆช่องสารติดตามด้วยนะครับผมก็จะคอยอัปเดตข่าวทางช่องสารนี่แหละครับฝากด้วยนะครับ รอติดตามะระตีนดวงนะครับห<ช>ล่อน่ารักสวยกันมากเลยทีเดียว